หลังจากที่เราไปเดินตลาดเสร็จแล้วนี่เรากำลังจะไปจุดชมวิวนะ
ใช่แล้วเราไม่มี
เขาเรียกว่า
แล้วก็ต้องเดินกลับ
view point อะไรสักอย่างมาวีเลงพาส
เดิน นาน
จะเป็นวิวที่แบบ
มากมาก
อมองลงไปแล้วเห็นแม่น้ำ river นะ
สามวันเลย
แม่น้ำที่เราจะไปกันตอนบ่าย อันนี้ไปแค่โอ้โหภูเขา
แม่ระวังตก
ภูเขาทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดชมวิวที่ถ่ายรูปลงไปแล้วมันจะเป็นยังไง
แม่ระวัง
นี่ บนถนนเลาะเลาะภูเขามาเลย
ตกน้ำใช่
นี่ขับโค้งมาเลยนี่
อู้ทำไมน้ำสีเขียวอ่ะ
น้ำมันจะเป็นสีเขียว มันจุดที่คนถ่ายรูปไป
ไม่สีสีสวยมาก
เออมาดูกันนี่
หนูเห็นแล้ว อีกเจ็ดนา
เด็กๆ ตอนนี้เราเราเช่ารถเราจะลงไปที่อะไรนะที่นั่งเรือ แต่ว่าถนนมันขี้เหร่มาก เราก็เลยจะต้องเช่ารถจากที่พักเราไป
แล้วเราไม่คุ้นทาง
อ่ะพี่นัท ใช่เราไม่คุ้นทางทางลงมันเล็กมาก เราคอยมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ขึ้นรถมาแล้ว เออมันจะต้องถนนขี้เหร่แล้วลงภูเขาไป เออ
จะตกเขาด้วย
ดูสิ โหแต่ถ้าขับไม่ดีนะโหโหดเลยโหดมากเลย
อู้เอสกิเลเดอร์
โอ้ยนู่น top view ที่เราไปถ่ายอยู่ด้านบนนู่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 นเลยรีสอร์ท
เอาเลยเลย
อืมโอ้โหดูรถบัสป๊าป๊าดูข้างล่างนะดิ
นั่งดีๆนั่งดีๆ จะดูว่าอะไรนะ
โอ้โห ถนนเป็นแบบแบบว่าคดเคี้ยวเลี้ยว
ดูนี่ไม่ใช่
งดมากเลย อ๋อ
เอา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 
ไม่มีหลับหรอก
ไม่มีหลับหรอกเจ็บตูด
เออ เออ
ไม่เอา
โหขี้เหร่มากทุกคน
ค่ะ
แต่แม่คิดว่านะเขากำลังทำถนนเพื่อที่จะ
ปุกค่ะ
ที่จะให้รถลงไปได้ง่ายๆนะพ่อเนาะ ดูกำลังทำอืม
ปุกค่ะ มาก แต่ส่วนใหญ่มอไซค์จะมานะ
ใช่ มอไซค์ก็ไม่ไหวหรอกนะ เจ็บปึ๊บเจ็บก้น
เจ็บตูด
เจ็บตืด
แต่นี่สวยนะแม่ดู
เออ
ถ้าเอาก้อนหินออกอะนะ
ใช่
ถ้ามีขอบกั้นหน่อย
เอ
พ่ออยู่นาทีอ่ะ
อ โอ้แต่ว่าแมคโครอะไรมันก่อสร้างหินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
แม่มีแต่
แม่เดาว่าอนาคตแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้น่าจะต้องเป็นที่นิยมมากๆเลย เพราะว่ามันสวยมากแต่ว่าการเดินทางอะไรมันลำบากตอนนี้นะ
ลำบานจะไม่อ้วกเลย นะ
ไต่เขาลงมาเลยนะเนี่ย
อาจจะดูตรงนั้นมันเดินไป เออ ดูตรงนั้น
เออ
ไปดูตรงนั้น
โบนัสเป็นไงบ้าง รู้สึกไง <laughs> สุดยอดใช่ไหม
เจ็บตูด
เจ็บตัว <laughs> วีเจเป็นไง
เจ็บตูด้
โอ มา adventure มากเลยทริปนี้ สุดยอด เออ ดูดิ Amazing สุดๆ
รถจะพังอ่ะ
yes
ยางรถไม่รู้เป็นไรบ้าง
amazing amazing
มอไซค์เขายังไปได้เลยนี่
เออโอ้โห
เจ ไอ ซี ดู ซี ซี ไอเฮียเมา
มีแต่หินเลยนะ แล้วฝุ่นเยอะมาก ๆ เลยอ่ะ
I have my
เอ
Where's bonus?
อ
เชี่ย ดูตรงนั้น
เออ
ถ้าไม่ดูพวกตี
เขาบอกว่าประมาณกี่กิโลนะ เจ็ดกิโลเนาะ
ดูทาง
โอ้โห
ใช่
อุ๊ยอย่างนี้อย่างนี้โหดมากป้าดีแล้ว
เจ็บตูด เจ็บตูด
ดีเราไม่ได้
<laughs> ถ้าเราเอารถมานี่หนักเลยดูดิ
รถเราจะพัง
เจ็บตูด
พังด้วยแล้วก็ อันนี้ด้วย Ticket counter นะตรงเนี้ย เมื่อกี้เขาจอดส่งเราคันเมื่อกี้แล้วเขาบอกว่าให้มาซื้อ ticket counter ตรงเนี้ย แล้วก็นั่งรถแซเดียนก็คือรถไฟฟ้าเนี่ย รถกอล์ฟเพื่อไปขึ้นเรือนะ
นั่งหลังนะ
นี่นี่เรากำลังจะไปซื้อ ซื้อตั๋วแล้วนะอยากจะไปขึ้นเรือ นี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นลานนี่เขาเขียนว่า ticket counter ไปไปซื้อตั๋วกัน ตั๋วก็เขาจะบอกราคาไปเลย นี่ ไปซื้อตั๋วกันมาแล้ว ticket ของเราทั้งหมดสามแสนนะ เขาบอกว่าผู้ใหญ่คนละแสนสองแล้วก็เด็กโบนัสแปดหมื่นนี่โบนัสเสียแค่แปดหมื่นนะเราจะไปขึ้นเรือไปกลับ
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ใช่แสนสองอ่ะ
ไปโอเค บีเจฟรี ready
ไม่ชี้กันนี่
ไป ไป ขึ้นเตรียมขึ้นรถแล้วนะ ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถกอล์ฟกันมาแล้ว
ล็อกไว้เลย ล็อก
นี่ ขึ้นรถกอล์ฟกันมาแล้ว
เดี๋ยวเอ้ยไม่ได้บีเจยังไงท้อง
นี่ขึ้นรถกอล์ฟออกมาแล้ว
นะ
ไม่รู้ถนนจะเป็นยังไงต่อนะ นี่ ลมแรงนะลูก จับแน่นๆนะ
เจ็บไปหน้าเหมือนที่เรามา
นี่ไงรถคันที่เราเช่ามาเขามาจอดรอตรงนี้นี่ รถคันนั้น
ไหน
นี่ไงพ่อ
พ่อเดี๋ยวโทรศัพท์ตก
โอ้คนจะตกอะดิ
อ่ะจะตกปั๊บเลย
ที่เราลงรถลงรถกอล์ฟเสร็จแล้วก็ ต้องเดินลงไปอีกนิดนึงนะ เพื่อไปขึ้นเรือ นี่ อันนี้วิวสวยมากเป็นเขื่อน
ไปลงเรือ
ไปสิ
พร้อมไหมคะจะไปขึ้นเรือ
พร้อมไหมเจ
พร้อมพี่เจพร้อมไปกัน
เรือนั่นเหรอ ก็ดูเรือที่
เออเดี๋ยวก็ดู
เรือนี้ด้วย
เออ
โอ้ย
Cơm ăn nóng đấy, mình có ăn gì không chị ơi? Mình đi tàu một tiếng mình có mua gì không? Vâng, mẹ đang bán hàng đấy. เมื่อกี้ไปบอกเขาว่าเราจะไปกิน ข้าวบนบนเกาะบนที่ถ่ายรูป
ไปคันนี้ใช่ไหม
คันฮะเนี่ยขึ้นคันนี้
สี่เจ็ดหรือสี่หก
วันนั้นเดินดีๆนะ
ขึ้นแล้วอ่ะไป ระวังนะคะ
น้ำใสมากเลย
จับมือนะคะนี่เราขึ้นเรือแล้ว
ของเราอันนี้เหรอเขาบอก
มีแบบ อ่าใช่ นี่ เป็นเหล็กนะ
เขาบอกว่า
นี่เบอร์สี่สิบหกนะ ทางโน้นนะเรามาทางนี้ นี่เดี๋ยวเราไปถ่ายนี่หัวเรืออยู่ทางโน้น นี่ท่าเรือที่เรามา ว้าวขึ้นเรือมาแล้วนะเรือออกมาแล้ว
ใหญ่อะ
<laughs> พี่วันนะใส่ชูชีพใหญ่
เจใหญ่
ไม่เป็นไรใหญ่ก็ใส่ได้พี่บี้พี่บี้ว้า
ของเจใหญ่กว่า
ป๊าป๊าด้วยนี่ นี่
เรือน้
นี่พี่บีป๊าป๊าโบนัสนี่ล่องเรือไป บนท่ามกลางหุบเขานะอย่างนี้นะแล้วเขาจะต้องไปหัวเรือไปถ่ายรูปตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปถ่าย
ำระวังโทรศัพท์ตก
นี่เรือลำใหญ่มากนะจริงๆแล้วนั่งได้หลายคนมาก แต่วันนี้คนไม่เยอะนี่ ล่องแม่น้ำไปอย่างนี้นะ นี่ โอเค อันนี้วิวจากด้านหลังเรือของเรานะนี่ เราล่องเรือมาผ่านนี่ อย่างนี้เลย วิว นี่เรือของเรานั่งได้หลายคนนะ เก็บวิวหมดแล้ว นี่เราลงเรือแล้วต่อไปเราจะไปกินข้าวนะ ไปจุดชมวิวกินข้าว
ไปไหนอ่ะ
นี่อันนี้เรือเรือที่เขามาส่งเรานี่ นี่วิวนี้เลย
คนอื่นเขาไปไหนอ่ะ
นี่
แม่คนอื่นเขาไปกินข้าวร้านอื่น
ไม่รู้เลย เดี๋ยวเราไปร้านอาหารนะกินข้าว
ถ้าไม่มีคนมารับทำไง
<laughs> ไม่ต้องกลับ นี่ขึ้นบันไดไปแบบนี้เลย โอ้โห ขึ้นไป เป็นข้าวแบบ ข้าวเหนียว มีหลายส
แล้วก็
ี
พ่อแกะให้
มีปลา มีไก่
มีสีม่วง
แกะอย่างนี้
นี่ชุดนี้แล้วก็มีข้าว
พ่อดูมีหลาย
มีซุป
พ่อสีนี้เป็นสีม่วง
เดี๋ยวเราจะกินข้าวตรงนี้ดูวิวไปนะ
จริงเหรอสีนั้นเหรอ
นู่น
ว้าว
ว้าว นี่สีนี้
ไป
นี่สีม่วง
เอาสีม่วงนะ
เรากินข้าวเสร็จแล้วก็นี่ร้านอาหารเขาใหญ่เหมือนกันนะ
เจอที่ถ่ายรูปสวย
นี่ที่ถ่ายรูป นี่เป็นจุดถ่ายรูป ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน เขาบอกว่า Thuyền mười bốn แล้วก็
สิบห้านาที
อีกสิบห้านาทีนะ
ตรงนี้
โอ้โห สวยเฮ้ย เออเออแม่นั่ง แม่นั่ง
หนูก็ไปแล้วรอบนึงแต่กลัว ตรงนี้ก็
เรากำลังจะเดินทางกลับนะ ที่ร้านอาหารเขาก็จะเรียกเรียกเรือให้นะ ให้เราก็ลงมารอ นี่ ร้านอาหารเราอยู่บนภูเขา นี่ขึ้นไปตรงนี้เมื่อกี้จุดชมวิว นี่ นี่ แล้วเราก็รอเรือกลับมารับเรา อ่า bye bye น้ำมันสีแบบมองมาเป็นสีเลยนะ สีเขียวอะแต่ว่าจริงๆข้างล่างเราดูตรงนี้มันออกจะเป็นฟ้าๆนะ
ฮะ
ฮะ
What did you say?
ไม่แต่เรามองมาจากข้างบนมันจะเป็นสีเขียว แต่ว่าถ้าเรามามองข้างล่างอะแม่ว่ามันเป็นสีฟ้าเนาะ น้ำมันใสมากเลยน้ำนิ่ง เนี่ยเห็นไหม นี่เราก็รอเรือตรงนี้นะ เดี๋ยวเรือมารับเรากลับโน่น นี่เป็นเป็นช่องว่างระหว่างหุบเขามีอะไรคะ
ตรงนี้ใสมากเลย
ใสมากเลย นี่
Mommy, what did B J say?
นู่น
Quack quack boat come back
Come back boat
Come back.
ฮะ Bye bye boat เหรอ
No.
ฮะ
He called the boat.
เราจะนอนนี่ปะ We stay here.
He called the boat.
I forgot the phone.
เฮ้ย
<laughs> อ๋อโอเค wait here โอเค เดี๋ยว boat มารับนะครับ
เฮ้ย boss come back B J. You call call call
Where?
นู่นเขากลับเรือ
they.
เรือจะกลับมา
Quack quack
ฮะ
boat come back is there.
Come back here.